Plan ที่จะไปฟิลิปปินส์ให้ plan ไปแล้ววันที่6นะฮะวันที่6วันที่6นะครับกลับไปส่ง ซีเจ ใครอยากให้เอมมี่ไปด้วย ซื้อของก่อนวันนี้ไปซื้อของก่อน ใครอยากให้เอมมี่ไปด้วย รีโอไม่มีแล้วครับกู๊ดเวย์ กู๊ดเวย์ก็กำลังจะหมดเดี๋ยวหมดนานเลยนะ ฮะ เดี๋ยวหมดนานเลยนะเร็วๆทุกคน ไม่ได้ขู่นะไปกดตอนนี้370แล้วไปกดให้ได้390ทุกคน Good Way คือ number one ของเรานะ Good Way นี่คือหมายเลขหนึ่งของเรานะ Rio มันมาเฉพาะ season นะ เร็วๆใครยังไม่ได้ซื้อ Good Way กับ Greasy ไปสั่งแล้ว อ่ะไหนแฟนคลับเอมี่มีกี่คนใครแฟนคลับเอมี่กด1แฟนคลับ CJ กด2ไปกดเร็วๆครับ99 บาทไม่ต้องถามกลิ่นแล้วโกยให้หมด ราคานี้ต้องโกยสุดๆ ลีโอตอนนี้ขาดตลาดไปหลายเดือนเลยนะครับ กู๊ดเวย์นี่จะขาดตลาดเดือนเดียวใครยังไม่ได้ไปกดกู๊ดเวย์ ใครยังไม่ได้ไปกดกู๊ดเวย์ อ่ะ ไหนดูซิใครอยากให้ เอมี่ซีเจไปฟิลิปปินส์ด้วยกันเอากดตะกร้า ดูซิพลังมีไหม แฟนคลับพี่ณวัฒน์ดีมากแฟนคลับพี่ณวัฒน์ไปกดก่อนเร็วๆแฟนคลับพี่ณวัฒน์ไปกดเดี๋ยวนี้อย่าช้าอู้ช้ามากวันนี้ แฟนคลับเรเชลไม่ต้องห่วงอยู่แล้วซื้ออยู่แล้วขาประจำ ทำไมคนดูเหลือ 1,300 ล่ะเร็วๆทุกคน เร็ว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 สัญญาณชัดดีเนาะ เร็ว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  เร็ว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 สั่งแล้วค่ะคุณฟ้าใครสั่งแล้วพิมพ์บอกด้วย เฮ้ยเร็วๆทุกคน เดี๋ยวครีมเดี๋ยวจะมีลดให้ลดราคาให้เพิ่งไปซื้อ มาซื้อน้ำหอมก่อน <coughs> มาซื้อน้ำหอมก่อน มาซื้อน้ำหอมก่อนเดี๋ยวผมจะดูซิว่าสบู่ มีลดราคาได้หรือยัง สบู่อยู่ไหนเนาะเดี๋ยวดูให้นะทุกคนนะ สบู่กรีนทีสบู่กรีนที สบู่กรีนที เอ้าไม่ได้เอาขึ้นมาแล้ววะ เดี๋ยวงงโปสการ์ดโปสการ์ดอะไร โปสการ์ดอะไร โปสการ์ดอะไรออกขึ้นมาอยู่ข้างล่างสบู่ครับแอดมินขอสบู่เหลือ ขอสบู่เหลือ39 บาทหน่อย มา สบู่นี่ขอ39 บาท ถ้าสบู่39 บาทเมื่อไหร่แล้ว กดเลย น้ำหอม418แล้วใครจะได้450เร็วรีบไป กดและชำระทุกคนอย่าช้าดิอุ้ยช้ามากมากที่สุด กู๊ดเวย์คือที่สุดแล้วนะเหลือ80ขวดละกู๊ดเวย์จบละ <coughs> จบละ เมื่อจะถามเรื่องอื่นกันอยู่กู๊ดเวย์จะหมดละใครได้กู๊ดเวย์ขอให้เฮงคุณปุ้ยสั่งกู๊ดเวย์ไปเลยมีทั้งหมด80ขวดคุณปุ้ยเอาไป5ขวดเอาเก็บไว้แจกปีใหม่ <coughs> กิซซี่นักเรียนใช้ได้ ถ้าใครชอบน้ำหอมที่เบาลงหน่อยแต่ยังมีเอกลักษณ์ก็คือกิซซี่ แต่แอบแบบไปทำงานนิดนึงแต่ถ้า in love นี่ อาจจะเป็นนักศึกษาเลขาอะไรเงี้ย มันจะเบาลงนิดนึง ทุกคนที่ไปกดก่อน เดี๋ยวจะลดราคาให้ใจเย็นๆทุกคน ใครที่เป็นสิวเป็นฝ้ากระจุดด่างดำไปสบู่ตัวนี้ วิจัยมาเฉพาะรักษา ผู้ชายวัย30เหรอก็วัยเดียวกับผมแหละ กู๊ดเวย์ <coughs> ทุกคนผมปักสบู่แล้วสบู่ละทาหน้าไอ้ล้างหน้า ยังไม่กลับสบู่ล้างหน้าทุกคนแบบก่อน ทุกคนไปกดสบู่ล้างหน้ากันก่อนคนละ3ก้อนไป3ก้อนก็ยังแค่100เดียว ไปกดก่อนทุกคนเอามือไปจิ้มสบู่ก่อน3ก้อน100ถ้ายังไม่ส่งฟรีก็ไป4ก้อนไปกด เป็นสบู่ที่แบบ โคตรปังท้าชนสบู่ฟอกหน้าทุกยี่ห้อที่บอกว่าก้อนละ200-300หรือแบบเป็นหลอดเป็นโฟมเอาจริงๆใช้สบู่แบบนี้ดีกว่านะสบู่โฟมมันผสมน้ำหอมเยอะแยะไปหมด หน้าเราบางทีแบบน้ำหอมกลิ่นสังเคราะห์มันก็ไม่เหมาะนะ ถ้าจะสบู่รักษาสิวต้องกลิ่นนี้แหละ ทุกคนเร็วๆสุดท้ายแล้วอ่ะเอามือไปจิ้มทุกคน ลองเอาไปเสิร์ฟเอาลองไปเติมในห้องน้ำไปถ้าใครที่มีสิว นะฮะหรือผิวมัน หรือ เป็นคนมีฝ้ามีกระ มีรอยหมองคล้ำดำแดงจากแดดใช้สบู่ตัวนี้เลย แต่ถ้าใครคิดว่ามันถูกมากๆซื้อไปฟอกตัวด้วยสำหรับ คนที่หัวเข่าดำหัวเข่าด้านนะ หัวเข่าดำหัวเข่าด้านนะ ท้องแตกนู่นนี่นั่นนะตรงไหนดำฟอกได้เลย ไปทุกคนจาก99เหลือ39 บาทไม่ซื้อก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงเร็ว ไปก่อนทุกคน ทุกคนที่น่ารักไปซื้อคนละ3ก้อนก่อนเอาไปเก็บไว้ใช้เพิ่ม ใช้ไปพร้อมกับยี่ห้ออื่นนี่แหละใช้ไปเลย ใช้แล้วจะต้องตกอกตกใจว่าอุ๊ย ทำไมมันดีขนาดนี้ หน้าไม่เอียดไม่แห้งจนเกินไปแต่สะอาดหมดจด สิวฝ้ากระจาง 4 ก้อนละจ้าพี่มด ออนไลน์ขายดีมากขอให้ขายดีขายดีครับ เอาไปคนละ4 ก้อน4 ก้อนก็ตก100ต้นๆไปเร็วๆทุกคนน่ารักไปกด ทำมาให้แล้วนะ และในราคาที่จับต้องได้โคตรถูกเลยนะเนี่ย99 บาทก็ขายดีแต่ลดให้ เหลือเพียงแค่ 39ไม่รู้เขาเรียกว่าลดกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์199เท่ากับ100ลดเหลือ30 กว่าบาท2 ก้อนไปแล้วอุ้ยขอบคุณครับคุณนิชดา สาครบุตร ยอดเยี่ยมทำตัวเหมือนคุณนิชดาเนี่ยน้ำหอม5 ขวดสบู่2 ก้อนไปเรียบร้อย ทุกคนเร่งมือให้ผมอีกนิดได้ไหม คนละ4 ก้อน4 ก้อนเชื่อผมสิครับ <coughs> สบู่มันไม่ต้องรอให้หมดนะทุกคนซื้อได้เลยนะสบู่ไม่ต้องรอให้หมดซื้อได้เลยทุกคน ซื้อได้เลยยังไงเราก็ได้ใช้แล้วนี่มันสบู่ที่ถูกมากทำมาเพื่อผิวหน้าที่ใสกิ๊กอย่างนี้ ไปอินเดียวันไหนยังไม่ได้สรุปเลย ใสกิ๊กขนาดนี้นะบอกได้เลยครับว่า <coughs> บอกได้เลยครับว่า มีที่นี่ที่เดียว เร็ว มีคนกด77ก้อนคืออะไรไม่เอาใช่ไหมจะกลับมา99 บาทแล้วนะ5 4 3 2 1ไปแล้วทุกคน ทุกคนทุกคนทุกผู้ทุกวัย 1,200 คนดูเร็วๆอ่ะกดให้ได้100ก้อนเร็วๆทุกคนอย่าช้าดิ ไปเร็วๆไปเร็วๆอยู่ไปเร็วๆกดพร้อมกันสบู่หอมไหมไม่หอมมากหอมกำลังดีครับสบู่หอมมากเกินไปคือหัวน้ำหอมเยอะนะ หัวน้ำหอมเยอะนี่มันจะไม่ดีต่อผิวนะฮะ อะไร ที่เป็นสารเคมีมันจะไม่ดีต่อผิวหรอกครับ กลับพรุ่งนี้กลางคืนครับ โทรศัพท์บอกอะ โต๊ะมันเอียง ทุกคนไปกดตะกร้าแล้วชำระก่อน แต่คนไม่สั่งของเลยหนีผมไปใช่ป่ะ ทุกคนน้ำหอมจะหมดละ อีก5 ออเดอร์ เดี๋ยว อีก5ออเดอร์ อีก5ออเดอร์ ไหนแฟนซีเจคนไทยมีไหม มีไหม มีไหม ร้อยขยันมาก ยังไม่อุดหนุนกันเลยอ่ะ อ้าวกดน้ำหอม เดี๋ยวหาของถูกๆให้ มา วิตามินซีไหม วิตามินซีไหมทุกคนเอาไหม แอดมินอยู่ไหมลดให้10 บาท เอาไหมวิตามินซีจะหมดแล้ว วิตามินซีจะหมดแล้วเร็วๆให้129 บาทเอาไหม เร็ว ให้129 บาท เร็ว อ่ะ แอดมินลดวิตามินซีให้หน่อย วันเป FC ขอวิตามินซี129โคตรถูกเลย20 ซอง กินแล้วใสทั้งตัวเลย หน้าใสกิ๊กเลยเรื่องจริง หน้าใสกิ๊กเลย ใสทั้งตัวเลย เรื่องจริง ไม่โกหก จริงๆเอาสุขภาพก็ดีดี ทุกคนคิดว่าอะไรอ่ะ ทุกคนอยู่เป็นเพื่อนกันหน่อยสิเขาจอเข้าใจหน่อย 1,100 คนดูเองน้อยมาก อายคนเขาทุกคน เดี๋ยววิตามินซีมานะตอนนี้เอาน้ำหอมไปก่อน99 บาท10 ขวดสุดท้ายแอดมินขอวิตามินซี129ให้แฟนคลับหน่อย น้ำหอม10 ขวดสุดท้ายเดี๋ยวเปลี่ยนราคาแล้ว ใครกดทันราคานี้ขอให้รวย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 เร็ว กู๊ดเวย์กริซซี่ กู๊ดเวย์กับกริซซี่ อ่ะ582แล้วใครกดได้600คนนั้นรวยที่สุดไป ด่วนแล้ว เร็วเร็ว เร็ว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  เร็วทุกคน โอ้สโลว์มากเลยเนี่ย ไม่หนุกเลยไม่ตื่นเต้นเลยทุกคนเร็วๆ เร็ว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  กูดเวย์ก่อนทุกคนกูดเวย์ก่อนเร็วเร็วเร็ว กูดเวย์ก่อน ใครสั่งกูดเวย์ขอให้รวยที่สุดในโลก บอลมาหลอกกุ้งจริงเหรอ ไม่นะ <laughs> ไม่นะ ไม่นะ ใครชำระขอให้รวยมากๆดูสิพูดขนาดนี้ไม่ยอมชำระกันเลย มาแล้ววิตามินซี129ไป วิตามินซี129วิตามินซี129ตอนนี้เร็วๆทุกคน วิตามินซี129ไปกด ปักหมุดแล้วทุกคนขอคนละแชร์คนไทยกดติดตามช่อง TikTok ผมด้วย มา วันนี้เรามาเน้นสุขภาพกันวิตามินซี129 20 ซอง129นี่บ้าไปแล้ว สปาเกตตี้ กินสปาเกตตี้ตอนนี้เนี่ยนะตายแน่เลยชีวิต ผัก อันนี้อะไร ผักดอง ทุกคนเรา โอ้โหทุกคน จัดแฟนมีส ซีเจเอมี่ที่เป็นกับบอสแฟนเยอะมาก จริงเหรอ เยอะจริงเหรอ เห็นมีน้องพูดอยู่คนเดียวอ่ะ ทุกคนเร็วๆเอาเนี่ยให้ลดแล้วไม่เห็นเอาเลย วิตามินซีคนละ2หิ้วเร็วเดี๋ยว129 บาท ให้เพราะอยากให้แฟนคลับสุขภาพดีแล้วก็ผิวดีนะ รักทายจากเยอรมันเร็วๆทุกคน ให้ราคานี้เราต้องรีบไปซื้อนะใครไม่ซื้อไม่น่ารักเลยนะ เร็วๆ1สุขภาพดี2จะกลายเป็นคนน่ารัก ไปกดตะกร้าแล้วชำระ ผ่านไปจะชั่วโมงแล้ว ทุกคนเร็วเร่งมือนิดนึง5 4 3 2 1ไปกดตะกร้า ไปวิตามินซีเร็วๆ ดูแลสุขภาพตัวเองและผิวพรรณทั่วตัวตัวนี้วิตามินซี natural 14 ชนิดจากธรรมชาติ นะฮะ ค่อยๆดูดซึมให้ประโยชน์ทั้งวันไปเร็วๆชงกับอะไรก็ได้เร็วๆอย่าช้า ยกเว้นน้ำร้อนนะครับวิตามินซีอย่าชงกับน้ำร้อนเด็ดขาดไปเร็วๆทุกคน น้ำหอม99 บาทพรุ่งนี้ไม่ขายแล้วนะ ไม่ต้องถามอีกแล้วนะพรุ่งนี้ไม่มีแล้วนะจบแล้วนะ พรุ่งนี้ไม่มีแล้วนะทุกคน พรุ่งนี้ไม่มีแล้วทุกคน5 4 3 2 1พรุ่งนี้ไม่มีแล้วนะทุกคน ใครกลัวตกรถเชิญเลยนะฮะใจส้มคนละดวงครับเอาวิตามินซีไปก่อนป่ะ ผิวจะได้งามทั้งตัวป่ะ ผิวจะได้งามทั้งตัว ขอคนไทยคนละแชร์นะครับฝากกดติดตามช่องผมด้วย กลับไปไหนกลับพรุ่งนี้กลางคืนครับ วิตามินซีคนละ2ห่อห่อละ20ซองไป ใครซื้อให้อีก5ชุด ใครซื้อขอให้ที่สุด ขอให้โชคดีขอให้รวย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 เร็ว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  เร็ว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  เร็วครับเร็วครับเร็วเร็วเร็วโอ้ย เร็วมากๆรีบกดเร็วๆ45คนแล้วนิ่งเลย มิ่งเลยไม่เอาใช่ไหม ถ้าไม่เอากลับไปที่น้ำหอมไปให้10ก้อนเอ้ยให้10ขวด สั่งน้ำหอมมาฉีด โอ้โหยอดเยี่ยมมากขอบคุณนะครับขอให้รวยๆนะ คุณอนันต์ คม อะไรวะคมปัง ขอให้รวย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  ขอให้รวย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  เร็วเร็ว นี่แหละจะให้เฮงเฮงปังปังเห็นไหม กู๊ดเวย์เลยแบบโคตรหล่อเลยอ่ะใครฉีดกู๊ดเวย์จะกลายเป็นคนที่หล่อเลยหล่อเลย ดอกกระแดกกระดอกกระแดกว้าว คานจริงๆ ทำไมโต๊ะมันเป็นอย่างนี้ ไปไปไป หอมมาก เร็วๆก่อนที่มันจะ เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวกัน ต้องจัดการกับมันหน่อย ใครกดช่วงนี้ขอให้รวยทุกคนนะติ๊กติ๊ก ใกล้จะอวสานละที่ตั้ง ทุกคนเร็วๆ ทุกคนเห็นใจไหมเนี่ย ไหนคนไทยพิมพ์คำว่ารวยสิ ใครเป็นคนไทย ซื้อน้ำหอม3ขวดสุดท้ายขอให้รวยทุกคน เอ้ย5ขวดสุดท้ายไป ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเป็นปีขอให้รวยขอให้รวยใครกดตะกร้าตอนนี้ขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ น้ำหอมหอมจริงซื้อไปขายก็ได้99 บาท ทำไมไม่รู้จักสร้างงานสร้างอาชีพกันเลยแฟนคลับ เร็วๆ ทำไมไม่อยากรวยกันเหรอ มีเงินน้อยคอยวาสนากันเหรอครับ <laughs> เร็วทุกคน อย่ามีเงินน้อยอย่าคอยวาสนา ใครอยากหน้าตึงไหมใครอยากหน้าตึงไหมดี ใครอยากหน้าตึงนะ ใครอยากหน้าตึงแล้ว ใส่แบบนี้ไหมบอกเคล็ดลับให้ เอาไหม สาบานได้เลย สาบานได้เลยเคยรักใคร เอาไหม เอาไหม ต้องเชื่อนะเดี๋ยวจะให้